สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับชุด Red Devil จอมปีศาจแดงสำแดงเดชครับ ในรถ Honda Civic FC คันนี้ครับ กับ Mercury Full System ครับ เซตนี้เลยครับ แวม Mercury ในรุ่น M420 Gold Series ครับ แวม 4 Channel ทรงพลังครับ และแวมขับ sub Class D ครับ ในรุ่น M800 ครับ แวมทองคำครับ มาพร้อมกับ sub 10 นิ้วของ Mercury ในรุ่น R10 ครับ sub ไว้คู่เหล็กหล่อ long stroke อย่างดีครับ เล่นไฟ LED ตัดขอบสวยหรูเลยครับ ดีไซน์สุดล้ำครับ แดงตัดขาวครับ โอ้โห เบนหนักจริง ๆ ครับคันนี้ครับ ตอนหน้าครับ มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury ครับ ในรุ่น CE 165 ครับ และ Super Tweeter ครับ ติดตรงตำแหน่งหูช้างครับ มิติเสียงสุดยอดครับใช้กับ front เดิมโรงงานครับ โอ้โห เป็นหนักจริง ๆ ครับคันนี้ครับ ฟังระยะไกลนอกรถได้เลยครับ สุด ๆ ไปเลยครับ กับชุด Red Devil ครับ จอมปีศาจแดงครับ งานติดตั้งคุณภาพของ Mirage Audio ครับ โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ผมอยู่สมุทรสงคราม ได้เข้ามาติดตั้ง ที่ Mirage สาขา1และรู้สึกประทับใจมากเลยครับ เฮวิลลี่เป็นคน จูนเสียงให้เองเลยครับ ดีมากเลยครับขอบคุณครับ